สาลีก็มาเลาะตลาดทุกคนเลยส่วนสะพันเพิ่นบ่มาไปไปเราไปไป โอ้ย ท่านบ่มา อะยังก็ งามนะ พูดทางนี้ทุกคน เต๋า สาลีซื้อนังต่อปะ โอ้ ผู้หาบมาแล้วก็ไม่ โอ้อยู่ทางพวกกันนะ สายแล้ว อันนี้โกยทุกคนนะ
ไปรับจันนะแจ้งแจ้ง ไป
หามาแต่งทั้งนั้น
แม่นบ่นางลุมที่แห่งมานน่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเวลา หน่อยหนึ่ง โอ้นี่งามเด้อทุกคน
ใช่ผู้ถ่ายเริ่มด่างได้มึงกัน
งามเด้อ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีให้พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามนะครับส้มสบายดีตอนเช้าทุกคน เปิดคลิปพร้อมขี่รถเลยทุกคนเลย อันเพราะว่ามื้อนี้นี่บ้านเสนี่เจ้าเฮ็ดตลาดทุกคนเลย อันเปิดตลาดเพื่ออัน ชาวบ้านได้ไปขายเครื่องทุกคนขายของอยู่ของกิน และ มื้อนี้เป็นมื้อเปิดทุกคนก็เลยสิลงไปเบิ่ง <laughs> สิไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่ง ว่าเขาเจ้าขายเลยแด้สายแล้วทุกคนเลยเลยตื่นสายได้ ไปเบิ่งดูกัน ไว้เขาเบิ่งมันเริ่มจาก มือก็มือเลยบอก
ก็จื้อได้แล้วเอา
เปิดอยู่อัน ห้องการบ้านทุกคน
แม่ขนาดเหลว
ว่าค่ะแล้วเก่า เป็นยุ่ยอยู่โอ้คนหลายเลยทุกคน
ไปเลย
คนหลายอะไรเดี๋ยวจอดนี้ก็ได้ โอ้ยไฟฮอตชิเลอร์ ชึ่งนะแม่ จอดมันก็แง่งแน่นี่นะ
อาศัยแล้วกูเฮ็ดไหม
ก็คนหลายเลยทุกคนเลย โอ้ อะ พาไปเบิ่งทุกคน แซ่ๆอยู่ไหน แซ่ๆอยู่ไหนมา คนหลายอยู่นะทุกคนเลย เอาตูน โอ้สามลิ สาลีกับมาเลาะตลาดทุกคนเลยโซนสะพันเพิ่นบ่มาไปไปแล้วไป โอ้ย ท่านบ่มา เอายังก็ งามนะ <laughs> ผู้ทางหลังชนะกับมาสวยแล้ว มีครบเลยของกินเลยทุกคนเลย มีปิ้งมีจาม ของกินสุกของกินดิบมีครบ มาซื้อเหรอ <laughs> บอกได้หน้ากับได้สวยแล้ว
คือพี่เลอค่ะนะได้พี่เลอละ
ยังมันได้เท่าใด
มามามาซื้อซอยได้ซื้อซอย
<laughs> เบื้องหน้ากันยังไม่ได้สวยนะอาจารย์ ผู้กำลังเอาโต๊ะมาก็มีนะ <laughs> เออโหเอ้าไปซื้อข้าวจี้เหรอ อืม มีข้าวจี้อันนั้นด้วยข้าวจี้ปาเต้กับขนมไปเลยว่าเออขนมไปเลยว่าเฮ้ย
มีข้าวจี่ปาเต้บ่
ก็จีปฏิเบิดเลยได้
เมื่อ <laughs> ลืมไม่ได้กิน มาบ่ท่าน ตื่นสายหดนั่นแหละ ปลากุ้งเต้นกุ้งสด
นำมาซื้อเลย
เยอะอย่าซื้อกุ้งนะ
เยอะเราบ่ซื้อ
หาพันน้ำท่ายค่ะ <laughs> มันจะพาไปทุกคนไปเบิ่ง เป็นกุ้งฝอยทุกคนเลย เออเดี๋ยวเวลา หน่อยหนึ่ง <laughs> โอ้นี่งามเด้ทุกคน
ใช่ผู้ถ่ายเริ่มด่างได้มึงกะ
งามเด้เนาะ
ปลากุ้งโชดถูก
มีขนมต้มทุกคนเลยมีครบ <laughs> หน้าหมูกันหน้ายังบริเชย คนนี่สวนสร้างอยู่ทำตลาดใหญ่แล้วทุกคน โอ้ ขายมาแทงเต็กคนหลายทุกคนเลย
ได้มากินของนึง
<laughs> แม่ลูกอ่อนก็ว่า โอ้หนังต่อก็มีทุกคน ตาม <laughs> สลี่ซื้อหนังต่อปะ โอ้ย <laughs> ไปเถอะ หลายเด้อเนาะ กุ้งนี่ได้ขายดี
อ๋อกุ้งสด
เออกงสดๆจากบ่อ ได้ขายดีก็น่าเลย มาหน้าเดียวดังเยอะเมิดละ
ขนมราคาแน่เลยล่ะ
โอ้ย <laughs> ผู้หาบมาแล้วก็ไม่ ผู้อยู่ทางพวกกันนะ สายแล้ว <laughs> อันนี้โกยทุกคนนะ
ขายแต่มากกว่า
เอ็ดห้าไปไม่ได้จันนะแจ้แจ้เจ๊เฉย ไปผ่านไม่ได้ขายเจ๊เฉย
หามาแต่งทั้งนั้น
บ่แม่นบ่นางลุมที่แห่งหมานน่ะ
โอ้ย หืม มีหอยเลยป่ะ ไป ซื้อนะแม่ ซื้อนะแม่
จักสิกินไปเลย
แล้วเลิกตั้งต่อนะ
สาวพัน
เอาไหม ผมโยมมันหาเนี้ย
แต่กินดู
ทางนี้นี่กินน้ำอ้อยหน้า
น้ำอ้อยน่ะ
<laughs> น้ำอ้อยหน้า หานับละ <laughs> ซื้อเพื่อสลิ
เอาเลย
จับเบิ่งด้วยสะ
อัน3,000อัน5,000อัน5,000อัน3อ่ะจับ โอ้ยหนึ่งเป็น
ยายกับยายเขาไม่พระเจ้าละ <laughs>
เดียวหน่อยพอสิเฮาท่านะเจ้านี่ค่อยนะเฮาได้ไปหา
เมื่อละ เมื่อกันนะเมื่อกันนะเลยแต่นี่ไม่ได้เอาเลยนะ ว่าจะซื้อกระเจียนเต้มากิน เมื่อแล้วมากประท่านมาสายเพราะเมื่อหน้าจังมาแต่เช้าๆป้าเมื่อไปเมื่อหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำต่อทุกคน หมดแล้วหมดแล้ว เบิกกัน สลีอยู่มือเลยทุกคนไปเอากัน
ได้เมื่อไรจะมันซื้อรถดิกัน
ไปทุกคน ลงงาน ไปเกี่ยวข้าวก็ รีว่าแซน ไปเวททุกคนเลยเมื่อเช้านี่นะไปเวทแหละ บ่ได้ลงไปตอนเช้าตอนนี้ก็9 โมง 10 โมงทุกคนแล้วก็ซื้อ น้ำมัน อารมณ์มาสู้เขาเมสแอกิน มื้อนี้นี่สะพันบ่ได้มาซอยทุกคนเลย น้าสาวมา น้าสาวมาเกี่ยวซอยกูละ อยู่หลุมกู ไป เดี๋ยวลงไปก่อน เฮ้ยทุกคน เฮ้ยนี่เขา แม่สแอเกี่ยว อาแสเกี่ยวขึ้นนี้แล้วกะแม่สแอเกี่ยวมาเกี่ยวเช้านี้ทุกคนเลย แล้ว ก็ยังสามเฮอทุกคนเฮอนี่เฮอใหญ่ ล้ม ใหญ่ ไป เฮอนี่ก็ล้มทุกคนเอ้ย ล้มไปเมีย เฮอพุ่นก็ล้มไป หากินน้ำเย็นหากินน้ำเย็น
แต่มายายอัน ได้มาเชิญได้มาแรงมันก็นั่นดอก
เออ
ไปมันอยู่ได้มัน
เงินดอกสิโล เออตามดอกซะ
นี่นั่นดอกแต่ก็น่านี่นะ
เฮ้ย
เห็นบ่ลูกกูนะ
เฮ้ย กินไอ้แลบนี่ โอ้เดี๋ยวแล้วแล้วนี่เสือ
ได้อยู่นะเขาแล้วได้ป่ะแต่เห็นป่ะ
เออ
ไม่ได้แดดอันนี้ ซื้อเพื่อมาขายนะ
ไม่ได้ซื้อเพื่อเลยซ้ำ
แต่ของว่าในท่าแต่ของ
พอได้ผู้ซอยมือละคน <laughs> เมื่อวานนี้สะพานมาซอย
มันยังไม่ได้เกี่ยวบ่
ยัง เจ๊จากโต๊ะแล้วทุกคนเลยเกี่ยวข้าวแล้วจังได้จากโต๊ะ
อายกะบ่
โอ้ล้มหลายเลยเฮอนี่เนาะ ล้มจนยังหมดเฮอ แล้วก็ยั่งกันเฮอเทิงนี้เฮอเทิงแล้วก็ล้ม
เออนี่แทงเยอะเนาะ
เออเฮอนี่ก็สามมือจังอ้อบ่ เข้าก็เข้าลมทุกคนเลย บ่ได้สะพันมาเกี่ยวน้ำมื้อนี้ นั่นแล้วแหละ
อ้าวตลอดชีวิต
เดี๋ยวว่า
เออตลอดชีวิต
เออตลอดชีวิต
เอออีกแล้ว
เอาเกี่ยวค่อยๆกอเอา เดี๋ยวเราโฮมก็ได้
มันปัดแหละ
เกี่ยวกับเฮาจะเข้าเกี่ยวเข้าเลย
ถ้าไปซื้อกินหมดปีไปมื้อนี้
เฮ็ดเจอ ใช่เนาะ เอาแล้วมาแต่เชื่อนี่นะ เออ คือไม่ค่อยเห็น
สบายดีทุกคนเด้อ
เฮ็ดลองมึงดูนบสบายดีนะเป็นบ่
เจ้าละนบขนาด
เดี๋ยวเลิกไปห้องเห็นนะซะ
ไปซื้อชูกินนะ
เอา ก็เอ็ดนะเลอลองมึงดูซะ
สบายดี
เฮ้อ แล้วมึงเป็นซ้ำ กินเป๊ปซี่แล้ว
เยี่ยมบักเติ้ลฮัน
กินเป๊ปซี่แล้วก็เกี่ยวข้าวเลยว่ะ เอา บ่เกี่ยวเอ้ย รูปแลผู้ซื้อเป๊ปซี่มาซื้อ นี่เด้ หนบ่เข้านะ
อันนี้น้ำกินเนาะอันนี้เนาะ
หนบ่เข้านี่ลุงนะ
หน
ลีสบายดีแล้วว่าเดี๋ยวนี้นะฮะ
สบายดี
ห่านให้เต้นให้เป็นได้
ไม่ให้เพื่อนเต้นนะ
แล้วเป็นเลย ไปหนเข้าแล้วจากวันนี้ชนะ กินเป๊ปซี่แล้ว
กินแบบที่โกนข้าวน้ำต้น
เออนะลุงจ้อยเอารถมาแล้ว หนแล้วแบบนี้นะเอารถไถลงมาแล้ว
เห็นเลย
อันเทิงมันสิบุมีแดดอ้อแต่ว่ามันเอาเลยทุกคนเลย
ไปหัวเธอ
กินเป๊ปซี่ก็ มาสำหรับหนังเลยทุกคนเลย
บ้าพาอีแม่หนูก่อน หนูจำก่อน คุณนากินหมดแล้วคุณนาก็เจ็บท้องอะไรนายบ้าละ นะคุณนะ โอ้
เรียบร้อยทุกคนเธอนี่ พอดีแดดอ้อ ไป ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำทุกคน KFC เมื่อบัดนี้
เนื้อเล่นล้อ
ตอนแรกนี่เอาเฮอล้มนี่คือเก้าทุกคน
ตัวนั้นนะเหี่ยวขึ้นสูงจำเลิศตัวนั้น
ด้าน เหิงอยู่เฮอนี่ก็ยังแล้วนะพอมันล้มแล้วก็ย่าอีก แล้วก็
แม่มันตัวนี้แหละ
มาต่อเฮอนี่ แล้วเฮอนี่แล้วก็หนแล้วก็ปั้นแล้วทุกคนเลยก็ดอกใส่เอกอะ ย่างใส่ข้าวกลางบัดนะ นี่ บอลนี่แหละท้อบอลนี่แหละตั้งนะทุกคนกายหันนี่ล้มมาเลย <coughs> ไปนั่นไปกินข้าว ของกินกะบอได้เฮ็ดเลยทุกคนเลยมื้อนี้นะพอดีว่า เอาซื้อมาจากตลาดเลย ซื้อของกินซุกมาจากตลาด มาใส่ได้ลูกทุกคนเลยฮะมื่นตาเลย ช่องเลยฮะนะตอนนี้มาใส่ทุกคนเลยมาใส่มาแล้วตัวนี้นะ หุ่นมันเท่านั้นนะ นะฮะ สี่ตัว
เอ้ยนั่นน่ะมาไอ้ตัวรถน่ะภาษาเขาเรียกเลย
กินนมแล้วฮะ อยากจะกินนมนะ มืดเลยทุกคนเลยเพราะว่าสเอตั้งกล้องบ่ทื่อทาง เดี๋ยวซีมาอันให้กินก่อน อันที่ตำมะฮุ่งคือก้าวมื้อนี้กันทุกคนเลย เดี๋ยวสเอสิตำมื้อนี้นะ อันกินกันนี่
มีสลัดเลยเนาะ
เขาซื้ออันก้อย คือก้อยชิ้นควายทุกคนเลย
ตี
สลัดล้างสลัดก่อน จะตำจะก้อย
ข้าวปุ้นมาเนาะเฮ้ยบ่มีไฟบ่บ่ได้เบิ่งบ่ได้ตำเข้ากันนี่เนาะ เดี๋ยว ตะกะซับเอาข้าวปุ้นมาเลยนะ
บ่เสียบหม้อไฟฟ้า
เออเสียบนะ
ล้างอีกเนาะ
สลัดงามนะสลัดกรอบ แกะแล้วเนาะหลับนี่เนาะคอยเนาะ ซื้อของกินซุกวันนี้ทุกคนเดี๋ยวบริเอส ว่าเข้าไปก็สายยากมากจะได้สิบริเอสเว้ย ซื้อของกินจากตลาด ลาบบ่เนาะกว่าสลัดเนาะ
อืม ฟังมันว่าสิก้อยสิก้อยดิบเลย
ลาบ
พ่อบอก ยาไหม
ตำแซ่บ
เออเฮ้ยมันเปิดอะไรเฮ้ยมันจะละตู้เลย
โอ้ยอ๋อ
ฮะ
เอาไปได้ภาษา
หน้าบ่ายไม่รู้
เกิดท่านโลก
มีมาเล่นนะทุกคน
เอา มาล้างน้ำก็จะไปแล้ว
นาว
เอาน้ำหวาน บ่
เอ้ยเมล็ด
ไปนะฮะใต้ไปแล้ว
มันแป้งเนาะ
โย บริสุทธิ์นะ
อันนั้นเมิดนี่บ่
มะเขือเทศ
เออโลกมันนั่นโลก
จะได้แยก
ยามนี้ตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้ กินข้าวธรรมดาแกงไก่ แต่บ่มีไก่แกงก็โทษเลย
แป้งฟักไข่ แล้วคือมันจะเป็นอย่างไม่ต้องนี่นะไม่เยอะ
ว้าว เป็นขนาดเลย ฝนตกอะไรมึงวะ
ตกละ ตกละ
เออหมายจับฟักบ่
จะผิดเนี่ยไม่ได้เลยได้
อันนั้นน้อยก็มาเออก็ได้เนาะไหม
นี่
เจะเสียบเลยเนาะ
นี่ใส่หุงเลยทุกคน
ที่โต๊ะจะเอาแล้วคนเดียว
ทำเลยยั่ว
นี่เอ็มเลย
เสียงพอดัง
ได้เป็นอะไร
โอ้ก่อนหมุนค่ะลึกแล้วเลย
ร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยระดับนี้ไม่ต้องซิมดอก มาทุกคนกินอยู่เทิงเฮิร์นมื้อนี้นะเพราะว่า
ข้าวเลยตีเอา
ตารางฝนกระตกได้ สนี่ มากินข้าวนำกัน
เบิ่งแล้วบ่เป็นแต่แซ่บดอก
นี่ก้อยเถอะ
สีข้าวแดงบ่แดงบ่ซื้อนะ
เบิ่ง เอาไปกินมื้อแรงตัวนี้นะไม่ใช่ถือเฮ้ยเอาไปกินมื้อแรงไม่ใช่เอาเว้นเฮ้ย
อืม
เออเบิ่งยับไปเบิ่งยับเอาไม่ได้
ไป
ผักกับ
มาแล้ว
หน้าหลังมาที่เข้าหน้านั่นแหละผู้มาเขาจะมา
ดีสบายเยอะเขาแล้วเท่าไหร่
ที่เด้อบัดนี้นางให้ไปนั้นได้ปะงะปะงางอะไรมันบ่หมดเดียว
ตำหุ่งทุกคนมื้อนี้ช่วยตำ
ผมนั่นเอาได้ขึ้นฟ้าอีเนี่ย
ว่านสะพานตำ
เข้าได้บ่ไหมนะ ไม่เอาไม่ ตัวเก็บเด้นับไปได้นะป้า
ครับยินดีครับ
มากินมะขามมาไหม
เอาเกชนี่ กินมัน น้องมุนเขาได้น้อง เออสีสันมันงาม
กี่ข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยเฮ้ย ฝนกระตกบ้านนี้ โอ้ข้าวบ่ทันได้ฮื้อซ้ำทุกคนเลย ข้าวก็ยันตัวเขาเก็บเมื่อวานนี่ก็แดดนี่มันแห้งแล้วทุกคนเลย แห้งแล้วพัดฝนมาตกลงมานี่แตะงอกกับบ่จัก สิฮื้อก็ฮื้อบ่ทันว่าตอนมันตกนี่เรากำลังกินข้าวอยู่ถ้าลงไปฮื้อกับบ่ทันคือเก่าทุกคนเลยว่าฝนมันมาบัดเดียว เอาบ่ทัน ยังตกอยู่ตอนนี้กะ เข้าเป๊ะแล้วทุกคน คลิปนี้ก็ที่จะขอฝากไว้สมีก่อนทุกคนเลยก่อนอื่นก็ขอโมเข้าใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาตามแรงใจให้พบกันในคลิปต่อไปสบายดี